2 คนนี้เจอกันมาเลยครับซานิซาร่า
โอ้โห
ซอโซ่ครับศึกซอโซ่
กดเลยนะ
ใครรุ่นไหนอันนี้ใครรุ่นไหนอ่ะ
ใครรุ่นไหน
รุ่นไหนก็ไม่สำคัญเท่ารุ่นนั้นที่เธอไม่รู้
อะไรของเขาเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย
ชาร์จพลังงานแสงหรือเปล่าเนี่ย
หนูรุ่นพี่หนูรุ่น 3
รุ่น 3
สมองมันจะมาในการหักเหของแสงของแต่ละวันนะ
ใช่ครับพี่ วันนี้แสงดีรับรองว่าสมองปลอดโปร่ง
เอาเลยนะครับ เพลงดีคีเดียวเพลงที่ 2 คือเพลงนี้พร้อมแล้วฟังครับ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไปเธอ
ห้ามช่วยนะครับห้ามช่วยนะ
แน่ใจ ฉันแน่ใจทะเลสีดำไม่นาน
ตอบแล้วฮะ ตอบว่า
ทะเลสีดำลุลาค่ะ
ทะเลสีดำลุลาถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง รู้ไหมรู้ไหม รู้ไหมทะเลสีดำลุลา ไม่รู้
หนูยังงงตรงเหน็บหนาวอยู่เลย
เนี่ย ก็มัวแต่ไปเต้นอยู่เนี่ย
ตอนนี้
ตั้งใจฟัง
ครับพี่
มัน
ตอนตีลังกาแล้วสมองไหลตรงนี้
ตอนนี้มันสมองมันปลอดโปร่ง เอากลวยกลับไปใส่
แต่ก็ไม่ได้เหมือน
นะฮะ กลับประจำที่ได้เลยครับขอบคุณมากครับ